คุณเคยให้อะไรกับใครสักคนไหม แต่ทำไมรู้สึกว่ายิ่งให้ยิ่งไม่รู้จักพอ การให้เป็นสิ่งที่ดีเสมอและควรทำเป็นอย่างมาก การเริ่มต้นความสุขด้วยการเป็นผู้ให้ แต่เราก็ควรจะมีขีดจำกัดให้กับมันด้วยเช่นกัน เรามักจะได้ยินเสมอว่า ยิ่งให้มากเท่าไหร่ จะยิ่งได้กลับมาเท่านั้น ประโยคนี้ต้องตีความให้เข้าใจก่อนว่า หากเราคิดจะเป็นผู้ให้ เราต้องให้อย่างเต็มใจ ไม่บ่น ไม่กังวล และอย่าให้เพื่อหวังผล หรือให้จนทำให้ตัวเราเองเดือดร้อนเกินไป การให้ที่ดีไม่ควรคาดหวังจนเกินไป จนถึงกับต้องทำให้จิตใจของเราว้าวุ่น คิดมาก จงให้เพราะเราอยากให้ อย่าคาดหวังอะไร แม้แต่คำว่าขอบคุณ แต่ถ้าเขาตอบแทนเรา ก็ถือว่าเป็นกำไรความสุขที่เราได้รับกลับมาแค่นั้นพอ การเป็นผู้ให้ก็ต้องคำนึงว่าเราเองควรให้ได้แค่ไหน เพราะผู้รับไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักจำกัดว่าควรจะรับแค่ไหน คนแบบนี้นั้นมันหายาก เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนที่เราให้นั้น จะรู้จักคำว่าพอ เพราะผู้ที่คิดจะเอาแต่เป็นฝ่ายรับ คนแบบนี้จะไม่มีขีดจำกัดของคำว่าเพียงพออยู่แล้ว ถ้าไม่รู้จักการให้ เราจะคบใครได้ไม่นานครับ แต่ถ้าคิดจะเอาแต่ได้ ก็จะไม่มีใครที่อยากจะให้เราอีกต่อไป ยังไงก็แล้วแต่ การให้ย่อมมีความสุขมากกว่าเป็นผู้รับอย่างแน่นอน ถ้าคิดว่าทำได้ คุณก็ทำได้ และนี่คือ Life and Learn กับผม นายก๊วย